<laughs> เอาลืม <laughs> อันนี้คืออะไรคะ อัญญาวาดรูปอะไร
วาดรูปเรนโบว์
เรนโบว์
ส่วนเดี๋ยวหนูจะระบายสีให้มันใหญ่ขึ้นให้ทุกคนดูชัดเจน และหนูจะเขียนคำตัวใหญ่ๆ
อันนี้เรนโบว์นี้มาจากไหนอะ
มาจากนู่น มัน
มันหายแล้วใช่ไหม
มาจากนู่นมันหายแล้ว แต่ แต่หนูทราบว่าหนูเขียนเอา ไว้เพราะหนูอยากได้ มันกลับ มาแล้วหนูก็จะ ว่าตัวใหญ่
ทำไมต้องทำเป็นเสียงเด็กอะ
ขึ้น
พูดปกติได้ไหมอะ
ได้
<laughs>
ให้ก็มัน แบบนี้นะคะ
เออเหมือน อันนี้วาดอะไรในที่นี้
วาดเรนโบว์ให้มันใหญ่ๆขึ้น
ได้ อ๋อ โอเค วาดเลยด้วย
ดูสิ